ตำรวจสอบสวนกลางเปิดตัวศูนย์ติดตามและเฝ้าระวังความเคลื่อนไหวทางสื่อสังคมออนไลน์ หรือ Social Listening and Monitoring Center เพื่อยกระดับการปราบปรามอาชญากรรมในโลกออนไลน์ โดยมีพลตำรวจโทจิรภพ ภูริเดช ผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลาง พร้อมด้วยผู้แทนจากกระทรวง ดี อี เอส และปปส.ร่วมเป็นประธานในพิธีเปิด โดยศูนย์นี้จะทำหน้าที่เป็นสายตรวจออนไลน์ คอยติดตามข้อมูลความเคลื่อนไหวและพฤติกรรมที่เข้าข่ายผิดกฎหมาย บูรณาการข้อมูลจากทุกแหล่งเข้าสู่ระบบกลาง โดยมีบก.ปอท.รับหน้าที่รวบรวม วิเคราะห์ และส่งต่อหน่วยงานที่เกี่ยวข้องให้ดำเนินคดีตามกฎหมาย โดยการเปิดศูนย์ติดตามและเฝ้าระวังความเคลื่อนไหวทางสื่อสังคมออนไลน์ครั้งนี้ ยังเป็นการผนึกกำลังของหน่วยงานภาคี ทั้งจากกระทรวงดิจิทัลและปปส.เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการรับมือกับอาชญากรรมยุคดิจิทัล
น้ำชาแนบมือได้เลยครับ
โดยตำรวจสอบสวนกลางจะยังคงยึดมั่นในความเป็นมืออาชีพ
เดี๋ยวนี้ในโลกออนไลน์
เป็นกลางเพื่อเคียงข้างประชาชน
เราก็ ก็เลยมีแนวคิดที่ว่า เราควรจะต้องมี มีสายตรวจออนไลน์นะครับ นะครับมีประสิทธิภาพสูงขึ้นนะครับทั้งนี้เพื่อให้พี่น้องประชาชนเรานะครับมีความปลอดภัยในชีวิตทรัพย์สินสร้างความเชื่อมั่นให้กับทุกภาคส่วนต่อไปครับขอบคุณครับ